ช่วงโควิดที่หวานว่างกวาดบ้าน3เวลาหลังอาหารเนี่ยนะคะแต่ว่าหลังๆอ่ะหวานต้องพยายาม เวลาเห็นของตกเวลาเห็นใบไม้หวานก็จะเดินผ่านไป
เมื่อก่อนกรี๊ดนะครับเวลาคนทำน้ำหกบนโต๊ะอ่ะ
เหรอ
กรี๊ด แบบคงแขกอะไรไม่สนนะฉันยังงัดเลยเดี๋ยวนั้นเลย
บางทีหวานแบบหวานไม่อยากให้มันสกปรกไง
คือเห็นบ้านสกปรกไม่ได้เลยครับ
เอาดีที่ถ้างั้นนี่ดี
คือ มันตอนแรกๆดีครับ
อ่า
แรกๆก็รู้สึกดีนะแบบโอ้ยมีนิสัยแบบเป็นแม่บ้านเป็นแบบ wife material นะแบบทำบ้านเห็นอะไรตกนิดตอนไหนเก็บหมดพอสักพักมันเริ่มเยอะครับเริ่มเยอะเกินไปอย่างเช่นแบบ ทำกวาดบ้านเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ5ครั้งต่อวันอันนี้คือน้อยมากแล้วนะครับ5ครั้งคือเผลอไม่ได้เผลอหันไปหยิบไม้กวาดเผลอหันไปถูพื้นมันกลายเป็นปัญหาครับเพราะว่ากวางอ่ะไม่ชอบทำแล้วพอเรานั่งเฉยๆไม่ช่วยเราก็รู้สึกผิดออกไปช่วยก็เกะกะก็ไม่รู้ทำยังไงดีจนเคยทะเลาะกันครับผมก็กวางก็เลยต้องบอกเขาตรงๆว่าเธอฉันน่ะไม่ชอบทำงานบ้านนะฉันบอกไว้ตรงๆเลยแล้วกันนะ <laughs> เพราะฉะนั้น
ได้
ถ้าเธอชอบ ทำไปเลยแต่ว่าอย่ามางอนว่าที่พี่ไม่ทำนะ
ฉัน ไม่ช่วยเลยอะไรเงี้ย
เพราะว่ากวางอ่ะจ้างแม่บ้านให้แล้วจ้างคนสวนให้แล้วเครื่องล้างจานก็ซื้อให้แล้วเครื่องดูดฝุ่นก็ซื้อให้แล้วหุ่นยนต์ดูดฝุ่นก็มีทุกอย่างครบหมดแล้วนะเพราะนั้นถ้าฉันไม่ทำอย่างงอนนะครับเขาก็ตกลงกันก็โอเคเข้าใจจนกระทั่งเจออีกปัญหาหนึ่ง
อ่า มีแล้ว
คือบ้านกวางอาจจะมีปาร์ตี้บ่อยเพื่อนๆมาบ้านบ่อยมีแขกมาบ้านบ่อยเพื่อนๆกำลังกินข้าวกันอยู่ สักพักนางลุกไปแล้วลุกไปกวาดบ้านหรือเดี๋ยวก็ไปถูบ้านเดี๋ยวก็ไปอะไรอย่างเงี้ยคือแขกยังอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยก็
บางทีน้ำแข็งมันตกนะคะแล้วเดี๋ยวคนเหยียบแล้วมันดำ
ไม่ได้แล้วไม่ชอบมันเลอะเทอะโอ
ใช่
กว่าก็จะเลอะเทอะ
มันเหมือนไล่แขกอะครับความรู้สึกว่าก็เลยบอกหนูต้องเบาๆหน่อยไว้แขกกลับแล้วหนูอยากทำก็ทำ
้
ที่เล่ามาทั้งหมดนั้นคือช่วงโควิดที่หวานว่างกวาดบ้าน3เวลาหลังอาหารเนี่ยนะคะแต่ว่าหลังๆอ่ะหวานต้องพยายาม เวลาเห็นของตกเวลาเห็นใบไม้หวานก็จะเดินผ่านไป
ไอ้ใบไม้แกมาเลือกตกตรงหน้าฉัน
ใช่หรือน้ำหยดในบ้านที่เวลาปาร์ตี้มาหวานก็จะแบบ อย่าเห็น
เมื่อก่อนกรี๊ดนะครับเวลาคนทำน้ำหกบนโต๊ะอ่ะ
เหรอ
กรี๊ด แบบคงแขกอะไรไม่สนนะฉันยังงัดเลยเดี๋ยวนั้นเลย
บางทีหวานแบบหวานไม่อยากให้มันสกปรกไง
เอาล่ะที่คุยมานี่คือแมนนวลฝั่งที่ดีนะฮะ
ฟังดูเป็นโรคจิตมาก
ฝั่งที่ดี
ข้อควรระวังมีไหม
ข้อควรระวังครับอันนี้คือมันจะขึ้นเป็นปริ้นแดงๆมีสามเหลี่ยมในแมนนวลคุณ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่เดือนละครั้งต้องระวัง
ใครๆก็เป็น
อ๋อเดือนละครั้งเหรอ
เดือนละครั้งเดือนละครั้ง
มันเหวี่ยงขนาดนั้นเลยเหรอ
เดือนละครั้ง
บางทีหวานก็ว่ามันไม่
มันขนาดนั้นแหละ
มันควบคุมแล้วนะ
นะ
พยายามแล้วนะที่จะแบบไม่จุกจิกคือเรารู้อยู่แล้วอ้าวใช่ช่วงนี้ใกล้ละใกล้ถึงวันนั้นเราก็จะควบคุมสติสติสติ ระเบิดตู้ม มันห้ามไม่ได้อะ
แล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องแบบอย่างไม่นานนี้เขาจะชอบจัดเสื้อผ้าไว้ให้ตอนเช้านี่เสื้อผ้าของวันพรุ่งนี้นะใส่ชุดนี้นะ กวางก็โอเคโอเคพอวันรุ่งขึ้นปุ๊บตื่นมาปุ๊บกวางก็เดินแต่งตัวอาบน้ำเสร็จปุ๊บเดินมา กวางเดินเลยไอ้ตรงที่เขาจัดไป แล้วก็ไปใส่เสื้อผ้าตัวเองลงมาเรื่องใหญ่มากแบบต่อไปนี้ฉันจะไม่จัดเสื้อผ้าให้แล้วนะ เธอไม่เห็นความสำคัญกับฉันเลยเห็นฉันแบบฉันอุตส่าห์ทำนู่นทำนี่ให้ระเบิดใหญ่โตมโหฬารคือกวางรู้แล้วนี่มันไม่ปกติ <laughs> นี่มันไม่ใช่
มันคือวันนั้น
ใช่ครับ
มันคือวันนั้น
แต่หลังจากนั้นสักประมาณ 2-3 วันน่ะเขาจะรู้ตัวนะครับ แล้วก็มาขอโทษ
ช่วงคลาย
ครับ ช่วงคลายใช่
คลาย แล้วหงิดมันหงุดหงิด
แล้วเราเคยถามเขาว่าเฮ้ยแล้วเธอไม่ไปเหวี่ยงใส่เพื่อนใส่พ่อใส่แม่บ้างเหรอทำไมเหวี่ยงแต่ฉัน
เอาก็พี่ใกล้